ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอยเกมที่เกมเมอร์ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมสวัสดีครับ ก็กลับมากับผม ohbigz นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะต้องบอกเลยครับผมว่าเป็นประวัติศาสตร์ของ channel เรานะฮะคือเป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผมเนี่ยรับ ไอ ดี จากเอ่อจากคนที่ติดตามของผมอยู่เนี่ยมาตีบวกนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ย ไอ ดี แรกที่ผมรับมาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับผมว่าเป็นการเปิดตัวที่โคตรยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมคือน้องในคลับผม Purple Mood eSport น้องเว้นเนี่ยครับผมเขาส่ง ไอ ดี มาให้ผมดูนะฮะแล้วเขาบอกว่าพี่บิ๊กลองเข้าไปดูเองแล้วกันแล้วพี่จะต้องตกใจครับผมผมก็เลยลองเอา ไอ ดี น้องเข้ามานะครับผมแล้วลองเข้าไปดูแล้วก็ถึงกับลองว่าเย็ดแค่เว้นเอ็งจะตีตัวนี้จริงๆเหรอผมถามเขาย้ำหลายรอบนะครับผมแต่น้องเขาก็ยืนยันนะครับผมว่ายังไงเขาจะตีให้ได้ฝากฝังความหวังมาให้กับผมนะครับผมตัวที่เราจะตีวันนี้ก็คือเตียโกซินวาครับผมบวกเจ็ดนะฮะนี่ครับผมเสื้อบราซิลนะครับผมผมใส่มาเพื่อการนี้ในวันนี้เลยนะครับผมแล้วขนาดนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณตีสามสิบสามนาทีนะฮะแหมเลขสิบสามแม่งช่างไม่นำโชคเลยนะครับผมแต่ตอนตีก็คงไม่ใช่เลขสิบสามแล้วแหละโอเคครับผมผมมาตีดึกๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะแอบเทพเจ้าแห่งความซวยมาตีครับผมป่านนี้ท่านหลับไปเรียบร้อยนะครับผมผมค่อนข้างมั่นใจนะฮะเพื่อเป็นการ play safe นะครับผมเราก็จะมาตีกันช่วงดึกๆอย่างนี้นี่แหละครับผมแล้วนี่นะฮะจะสิ่งสังเกตได้ว่านี่นะครับผมทรงผมทรงใหม่ครับผมตัดเอาเลิกเอาชัยนะฮะแม่งเอารูปใครต่อใครคนนู่นคนนี้ไปให้ช่างสุดท้ายแม่งก็ออกมาเป็นทรงนี้ทุกครั้งครับผมผมก็ยังงงๆเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเหอะหกสิบบาทมึงจะหวังทรงมาก็ร้อยหวังทรงณเดชน์มันก็ไม่ใช่ป่าวะใช่ไหมโอเคครับผมช่างทรงผมมันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่เกมแล้วก็มาดูรีวิวนักเตะคนนี้แล้วตีบวกกันลุ้นกันไปด้วยกันเลยครับผมมาจัดไปครับผม Mission Impossible นะฮะไม่ใช่ Impossible ดิมันต้องเป็นไม่ได้ครับผมมันต้องติดนะฮะคลิปนี้โอเคมาดูกันครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูนักเตะทรงคุณค่าของเราในวันนี้กันเลยนะครับผมหัวใจผมนี่มันตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะฮะโอเคนี่ครับผมเตียโก้ซินวานะครับผมจะขึ้นบวกเจ็ดนะคะแล้วดูมูลค่าทีมมันเอ้ยไม่ใช่มูลค่าทีมดูแค่มูลค่าตัวมันนะฮะ หนึ่งจุดห้า พันล้านครับผมเรียกได้ว่าโคตรจะไม่ธรรมดานะครับผมสำหรับนักเตะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู status มันกันนะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 กูจะขายแม่งซะแล้ว <laughs> กูจะขายมาแล้วซะแล้วนะครับผมโอเคนี่นะครับผม status นะฮะแข็งแกร่งแปดสิบหกอึดแปดสิบห้านี่เลเวลหนึ่งนะครับผมแล้วดูฮะความเร็วก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมแปดสิบสี่นะฮะนี่มันกองหลังนะเว้ยแล้วดูครับผมนี่ฮะประกบตัวกับเข้าปะทะเก้าสิบสามกับเข้าเก้าสิบแปดนะครับผมเรียกได้ว่าชนทีนี้บินแน่นอนครับผมเตียโก้ซินวาคนนี้นะฮะผมถึงย้ำน้องเขาน้องตุ้ย ย้ำนักย้ำหนานะครับผมว่าเว้นนี่เองจะตีนักเตะผู้ทรงคุณค่าคนนี้จริงๆเหรอวะแกน้องเขาก็บอกยืนยันมานะครับผมว่ายังไงเขาก็จะเชือดมันให้ได้นะฮะถึงผมไม่ตีน้องเขาก็ตีอยู่ดีครับผมผมเลยรับอาสานะฮะเป็นมือเชือดครับผมในค่ำคืนนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ทุกสูตรทุกความเชื่อที่เรามีเกี่ยวกับ FIFA สามในการตีกันครั้งนี้นะครับผมเริ่มจากเดี๋ยวผมจะเพิ่มมันไปเป็น จี เค นะครับผม <coughs> เห็นผมเห็นสูตรนี้แม่งใช้ได้ผลมาเยอะแล้วนะฮะแต่ไม่รู้ว่าแม่งจะเกี่ยวป่ะผมว่าไม่เกี่ยวหรอกมาดูหน้าตาหน้าค่าตามันก่อนนะครับผมนี่นะฮะเตียโก้ซินวานะครับผมหน้าอย่างกับมนุษย์เต่าเลยนะฮะแต่เอาเถอะหล่อไม่หล่อไม่สนครับผมขอให้มันติดก็พอนะฮะโอเคเป็น จี เค แล้วครับผมพร้อมนะฮะโอ้ยเสียโว้ยไอ้บ้าเอ้ยแม่งเปิดประเดิมครั้งแรกคลิปตีบวกแม่งก็ล่อ ไอ ดี หนักเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอาวุธหนักสุดๆนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับผมผมขอทำใจแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมโอ้โหแม่งเป็นอะไรที่ทำใจลำบากเหมือนกันนะครับผมการจะตีนักเตะมูลค่าเป็นพันล้านอย่างเงี้ยมาไม่พูดพร่ำทำเพลงมากครับผมเข้าสู่หน้าจอการตีบวกเลยดีกว่านะฮะโอเคโอเคตอนนี้จิตใจเราจดจ่ออยู่กับเตียโก้ซินวานะครับผมสมาธิต้องมีครับผมโอเคเว้นคอยจับตาดูวินาทีหลังจากนี้ดีๆนะเว้ยพี่จะทำการเชือดมันไม่ใช่เชือดครับผมจะพามันขึ้นสู่บวกเจ็ดให้ดูนะฮะโอเคขอชนกันอีกสักเจ็ดครั้งได้ไหมชนกันเจ็ดครั้งแล้วเดี๋ยวเราตีกันเลยครับผมมา <coughs> เอาหน่อยเอาหน่อยหนึ่ง สอง ทำไมมันนานงี้วะ สาม สี่ ห้าโอ้โหใกล้แล้วโว้ย โอ้โห เจ็ดไปเตียโกซินวาติดหน่อยได้โปรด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 ได้
Monster kill!
โอ้ยชิบหายแล้วครับผมโอ้โห แม่งเอ้ยโอ้โหชิบหายแล้วครับผมโอ้โหหนึ่งจุดห้าพันล้านนะครับผมชิบหายภายในบัตรดลนะครับผมโอ้โห บอกทีสินี่ไม่ใช่ความฝันนะฮะโอ้โหแม่งเจ็บด้วยเมื่อกี้ที่หยิกไปนะฮะไอ้บ้าเอ้ยทำไงดีวะเนี่ยกูจะมีหน้าไปบอกน้องเว้นเขายังไงวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหเหลือเหลือความหวังสุดท้ายแล้วครับผมคือการกู้นักคืนนักเตะนะฮะมากูขอกู้บวกห้าก็ยังดีวะได้โปรดละได้โปรดละความหวังสุดท้ายนะฮะโอ้โหแม่งทำไมมันโลกนี้มันโหดร้ายกับผมอย่างนี้วะ โอ้ยไอ้ fuck you ไอ้เชี่ยไอ้เกมเชี่ย กู้ได้คืนมาได้แค่บวกหนึ่งนะครับผมไอเกมฟีฟ่าเนี่ยผมถึงไม่รับตีบวกให้ใครนะครับผมคือคือผมลำบากใจมากเลยเวลาแบบขนาดตีบวกของตัวเองแหกแม่งยังแบบหัวร้อนหัวเสียด่านู่นด่านี่นะครับผมแล้วนี่นะคนอื่นเขาฝากฝังมาให้ผมตีนะครับผมแล้วผมเนี่ยมาตีมันแหกเงี้ยแม่งโคตรรู้สึก feel bad เลยนะครับผม การตีบวกครั้งแรกของผมรับของคนอื่นมาก็เป็นอันแม่งเอ้ยไม่รู้จะพูดไงครับผม เรียกได้ว่าโคตร fail นะครับผมตอนนี้จิตใจผมนี่แม่งโอ้โหตกไปอยู่ที่ตาตุ่มนะฮะไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะตอนนี้รู้สึกอิจฉาโดเรมอนขึ้นมาเลยนะครับผมที่มันสามารถนั่ง time machine ข้ามกาลเวลาไปตีบวกใหม่ได้นะฮะแต่เอาเหอะถ้ามี time machine กูคงไม่ทำอะไรไร้สาระพันนั้นหรอกโอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นอันว่าคลิปหายวายป่วงนะครับผมกลายเป็นนักเตะ เก้า เอ็ม นะฮะเว้นพี่ขอโทษจริงเว้ยไม่รู้จะขอโทษไงแล้วแม่งเอ้ย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องจบกันไปก่อนนะครับผมตัดต่อไปก็น้ำตาไหลไปแน่นอนครับผมคลิปนี้โอเคไงก็ลากันไปก่อนสำหรับคนที่ถูกใจก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ subscribe channel ของผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปก็จะมาเล่น stream สดหรือว่าตีบ่งตีบวกเปิดของเปิดของก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมไงคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมไงก็สวัสดีครับไปแล้วครับผมเว้นพี่ขอโทษ เตียโก้ซินวามึงเอาเหอะมันไม่ผิดหรอกกูนี่แหละผิดโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย peace.